สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ วันนี้นิดพามาดูหน้างานนะคะ มาชมหน้างานนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการวิ่งดินนะคะ แต่ว่าถ้าจะนับรวมกับวันที่ไปรำแก้บนก็ 3 วันนะคะ 26 27 28 นะคะ แต่ว่าวันที่ 27 26 นี้ไม่ได้อยู่นะคะ ก็ปล่อยให้รถวิ่งนะคะ กันเองนะคะ บอกคุณลุง ตอนนี้เรามาดูป่ายูคานะคะ ป่ายูคา ดูงานป่ายูคานะคะ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ เจ้าของที่ไปไสเนาะ ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ สวนปาล์มนี่ เดี๋ยวทางไหนแล้วเจ้าของ <laughs> ค่ะ ตรงนี้นี่ก็มาอยู่สวนปาล์มนะคะ มาดูพื้นที่นะคะ มาดูพื้นที่ป่ายูคานะคะ โอ้ สะท้อนแสง เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชม มาดูพื้นที่นะคะ วันนี้ โอ้ เจ้าของสวนปาล์มนะคะ เลี้ยงวัวด้วย สวนปาล์มมีอินทผลัมด้วยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่อินทผลัมนะ นี่ดูนะคะ สวยๆ เลี้ยงวัวด้วย โอ้ วัวมีแต่ตัวอ้วนๆ แล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ สวนปาล์มนะคะ แล้วก็ปลูกอินทผลัม นี่มาดูหน้างานนะคะ มาดูหน้างานป่ายูคานะคะ ป่ายูคาประมาณ 3 ไร่นะคะ วันนี้มาดูหน้างาน วิ่งดินด้วย แล้วก็มาดูหน้างานด้วยนะคะ โอ้โห สวนปาล์ม เลี้ยงวัวด้วย มีอินทผลัมปลูกผสมผสานไปด้วย โอ้ย ดู ดู เดี๋ยว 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 โอ้ วัวไม่กลัวเลยเนาะ ไม่กลัวเราเลย เดิน มาดูป่ายูคานะคะ โห รกมากตอนนี้นะคะ นี่ก็มาดูป่ายูคาของอาจารย์นะคะ อาจารย์สง่าเนาะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้มาดูแล้วก็ตีราคาเลยนะคะ นี่ก็เลยมาดูนะคะ กับคุณลุงแมคโครค่ะ ป่าอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ได้เดินนะคะ ให้คุณลุงเดินไปดูนะคะ พื้นที่คุณลุงแมคโครดูนะคะ ส่วนนี้ก็จะรออยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ประมาณพื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะคะ 3 ไร่ ประมาณ 3 ไร่ เพราะว่าแมคโครจะเป็นคนทำงานนะคะ นี่ตีราคาไม่เป็นนะคะ ถ้าป่ายูคาแบบนี้นะคะ ต้องดูก่อน เดี๋ยวรอคุณฟังคุณลุงพูดก่อนว่า ตีราคาไปแบบไหนนะคะ ค่ะ แล้วก็ชมสวนปาล์มรอนะคะ รอคุณลุงนะคะ โอ้ คุณวัว โอ้โห ตัวอ้วนมากเลยนะคะ สงสัยจะพันธุ์ดีนะคะวัวเนาะ หญ้าก็เยอะด้วย ไม่เหมือนของนิดนะคะ กินฟางอย่างเดียว เดี๋ยวนิดอ้อมมาทางนี้ดีกว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะผิดถิ่นเรานะคะ เราไม่ใช่เจ้าของ โอ้วัวสวยมากเลยนะคะ 1 2 3 ตัว ค่ะ เราดูสวนปาล์มรอนะคะ รอคุณลุงไปเลาะชมนะคะ โอ้ ตัวนี้ก็อ้วนสงสัยตัวนี้จะท้องแก่นะ นี่ดูแล้ว จะท้องแก่นะ จะคลอดแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าดมมัน ดูนมวัว สงสัยเป็นจะท้องแก่มากแล้วตัวนี้นะคะ ไปดูก่อน ค่ะ โอ้โห วัวเขาสวยมากเลยนะคะ ดูแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่ง เจ้าของไม่รู้ไปไหนนะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคุณลุงก่อน โอ้ ลักษณะตอยูคาอาจจะหลายปีแล้วนะคะ นี่คิดว่านะคะ ดูเพลินๆ
ออกนี่
ค่ะ เจ้าของสวน
ชำนาญออกมาซื้อปุ๋ยซื้อ
<laughs> ค่ะ ค่ะ คุณลุงนะคะ เจ้าของสวนปาล์มก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เวลาตัดปลาเป็นของมันหมด
<laughs> เหรอคะ
ตัดที 20,000 30,000 มันตอนนั้นน่ะ
<laughs>
15 วัน 20,000 30,000
ค่ะโอ้ 15 วัน 20,000 30,000 ค่ะก็มาคุยกับคุณลุงนะคะสวนปาล์ม
ตอนนี้มันหมดคอ
โอ้ยดี
เป็นจังไงป่ายูคา
โอ้ย มันอยู่เพราะมันเกือบที่ไร
ยูคาต้นเล็กๆยูคามันไม่ใหญ่แล้ว
นะคะ
ครับตัดจากเทียแหละครับ
โอ้ย
หลายครั้งแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยโตแกปล่อยทิ้ง้
โอ มันไม่ค่อยโต เขาบอกว่า3 ไร่กับ3 งานละมั้ง
เออ
ถึงเหรอ
แม่นแท้ละ
ประมาณ
แต่ว่าเกือบที่ไร
ค่ะ ค่ะ 3 ไร่กับ3 งานของอาจารย์สง่านะคะ วันนี้นี่ก็มาดูป่ายูคา
ของอาจารย์งาของผม
ฮะ
คือผมหมดเลยเนี่ย
เหรอ
เขาซื้อพ่อตาผมไม่รู้ตอนนี้ผมก็เสียภาษีหมดนะเนี่ย
อ๋อ
ใครไหมเนี่ยผมจับได้เนี่ย
ค่ะ ก็มาดูนะคะ
<laughs> เพราะเขาซื้อตอนสปก.ใช่ไหมซื้อพ่อตาใช่ไหม แต่เนี่ยเราของเราโฉนดไอ้ตอนนี้เป็นโฉนดหมดนะ
อ๋อ
14 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวาของเรานี่หมดเลย
อ๋อค่ะ
ตอนนี้กี่ไร่นะครับ
เนี่ยประมาณ3
ป่า
ไร่กว่าไม่รู้กว่าเท่าไหร่
เกือบที่ไร่นะผมว่าเกือบ
อืม ประมาณ
ที่ไร่นะ
ไปก็ซื้อไว้3 ไร่เองอ่ะซื้อของ 30,000 ซื้อพอตาไว้ 30,000 ไหม
อืม ค่ะ ค่ะนี่ก็ให้คุณลุงไปดูนะสวนยูคา
ต่อมัน เราปลูกนานแล้วหน่อไม้ครับ โอ้ดกแค่ต้นสุกเลยแก
มันนี่มันหมดคอหมดแล้วมันเพิ่งจะเริ่มแทงให้ม่
โอ
สุกแล้วเนี่ย
ดูนะคะสวนปาล์ม
โอ้ยตอนนั้นน่ะตัดทลาย40-50 โลนู่นน่ะข้าง
ต้น
ตัดครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่
อ่างนั่นน่ะ
โอ้โห
ฮะ
100 ต้นนะคะ
เดือนหนึ่งตัด2 ครั้ง
20 วัน
20 วันได้เท่าไหร่คะ
ตอนนั้นนาที20,000
ปาล์ม
กว่า 30,000 ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้
เมื่อคราวที่แล้วตัดไปได้ 7-8 พันเอง20 วัน
20 วันได้ 7-8 พัน
ขาดคอเลย
มันขาดคอ
แต่ก่อนได้เป็นหมื่น 20,000 นะคะ
มันเริ่มแทงแล้วล่ะ
โอ้ ก็น่าลุ้นอยู่นะคะสวนปาล์มนะคะ ค่ะวันนี้เรามาดูหน้างาน ไม่ได้แก้เมาเลยบอกเลยว่าจะทำยังไง
ถึงเอาเป็นนั้นนะ17,000ถึงจะถึงเตะ
เมา
คุณลุงบอกว่าเหมาเลยนะคะ
มันจะได้เตียนเตียน
เหมาเลยนะคะเหมาป่ายูคาเดี๋ยวจะโทรถามอาจารย์ก่อนค่ะตอนนี้ก็มาดูป่ายูคานะคุณลุงบอกว่า
ต่อกันท่านได้ออกให้เขาเบิด
10 วัน
เหมาไปเลย 17,000นะคะเพราะว่ามันทำยาก
10 วันก็ตัด พอเรียนได้
ถ้าทำจริงๆแล้วก็ประมาณ 2 วันนะคะป่ายูคาเดี๋ยวค่ะนี่จะพาไปชมนะคะว่าความรกขนาดไหน
10 วัน 15 วัน 20วันตอน ปาล์มเยอะกัน 15 วัน
ตอนะคะ มันเป็นป่าตอยูคานะคะ
ปาล์มไม่มีแล้วปาล์มไม่มี มันหมดคอ
ต้นยูคาไม่มีหรอกค่ะ มันจะเป็นตอเก่าเนาะ เดี๋ยวพาไปชมความรกของมันนะคะ สวน ค่ะไปดูก่อน
โอ้ยไปน้ำมันเพิ่มหมด
โอ้สวนปาล์มนี่สวยนะคะดูทลาย โอ้โห ค่ะเดี๋ยวนิดกลับกล้องให้ดู ค่ะนิดกลับกล้องให้ชมนะคะ กลับกล้องให้ชมป่ายูคานะคะ ค่ะป่ายูคาตรงนี้แหละค่ะที่นิดมาดูนะคะ คุณลุงก็บอกว่าทำยากมากนะคะเพราะว่ามันเป็นตอยูคาเก่านะคะก็จะใช้เวลานานอยู่นะคะถ้าเหมาวันก็ประมาณ2 วันนะคะแต่ว่าถ้าเหมาเป็นไร่นะคะก็ อาจจะไร่ละ 5,000ประมาณนี้นะคะค่ะก็ ค่ะเดี๋ยวนี้จะโทรถามอาจารย์ก่อนนะคะ ว่าโอเคไหมนะคะตอนนี้เรามาดูหน้างานนะคะ ค่ะตอนนี้เรามาดูหน้างานนะคะก็ จะกลับแล้วนะคะกลับไปวิ่งดินนะคะเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ไปบอกที่ลงดินกับ ขารถดำไว้แล้วนะคะแล้วก็มาดูหน้างานค่ะ ว่าจะโอเคไหมนะคะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะว่า เจ้าของที่จะโอเคไหมกับราคานี้นะคะความยากความง่ายนะคะอยู่ที่คุณลุงแมคโครมาดูเองนะคะถ้าเป็นตอยูคาแบบนี้นะคะถ้าคิวดีนิดก็อาจจะคำนวณได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วจะมาอัปเดตให้ชมตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ